วันนี้ วันที่ วัน เสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 มีเรื่องที่จะมาคุยกันอีกแล้ว เป็นไปได้ไหมเนี่ย อยากจะให้ ทุกสถานที่ ที่ราชการอะ ที่ว่าเขาเอา ลูกเอาหลานเราไปร่ำไปเรียน เราก็อยากเป็นห่วงลูกอะห่วงลูกห่วงหลาน ว่ามันอยู่กันยังไงวะไอ้ลูกหลานเนี่ยมัน เรียนกันเป็นยังไงยังไง มันไปอยู่ไกลหูไกลตาเนี่ย ครูสอนกันยังไงล่ะครูบาอาจารย์อยากจะเห็นอยากจะรู้ อยู่ไกลก็อยากจะเห็น พอจะ เขาไปเรียนเป็นอะไรมั่งอะ ไม่ว่าจะเด็กเล็กเด็กน้อย หรือจะเป็นเด็กประถมเด็กมัธยมลูกหลานมันก็ เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมยันมัธยมจนนู้นนะถึงปริญญานะ แล้วก็ พยายามส่งให้ถึงที่สุดอะอยากจะให้เขามีวิชาความรู้หาเลี้ยงตัวเองได้ เขาจะได้สบายไม่ลำบากลำบนเหมือนเราอะเนาะอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้น อยากจะให้เขามีชีวิตที่ดี มีความสุขสบาย ให้มันดีกว่าเราก็แล้วกัน เราก็คิดว่าเราก็มันก็เราน่าดูเหมือนกันแหละลำบากลำบนน่าดูเหมือนกัน นี่ทำไงล่ะ เด็กมันก็เวลาเขาไปเรียนบางคนนู้นไปเรียนครูไปเรียนตำรวจทหาร แล้วก็อยากรู้อยากเห็นเขาเรียนกันยังไงอะไรกันยังไงว่าลูกหลานไปอยู่ยังไงเป็นยังไงบ้าง แม้กระทั่ง ถึงจะ ไปติดคุกติดตารางอะไรก็ช่างเราก็อยากเห็นลูกเห็นหลานเรามันอยู่ยังไงของมันวะ มันความเป็นอยู่มันเป็นยังไงสุขสบายดีไหมอะไรดีไหมมันลำบากขนาดไหนเราอยากจะเห็น ความลำบากมันเราก็อยากเห็นมันลำบากแค่ไหน เราไม่เห็นเลยอ่ะมันอยู่ยังไงยังไงเราก็ไม่รู้ไม่เห็นกับเขา เป็นห่วง ห่วงทุกคนน่ะลูกหลาน ลูกเราก็ห่วงหลานเราก็ห่วงหลานเขาเราลูกเขาเราก็ห่วงทั้งนั้นแหละ ทุกคน ห่วงทุกคนเลย ที่อยู่ในโลกใบนี้ห่วงกันทั้งนั้นละ ไม่อยากให้ใคร ทนทุกข์ทรมานหรอก ในคุกก็พูดถึงคนในคุกก็โอ้โห บางทีก็ ไม่ผิดแล้วแต่ไปติด ก็ไปติดคุกทั้งที่ไม่ผิดเยอะแยะ กว่าคดีเขาจะ จบจะอะไรก็บางทีก็ติดคุกฟรี พอรู้ว่าไม่ผิดก็ออกมา อย่างนั้นก็มีเขาตามหลักฐานนะเนาะบางทีเอาจับไปแล้วตามหลักฐานเนี่ยก็พอหาความจริงได้ก็ไม่ผิดก็ปล่อยมา คนดีๆไปติดคุกก็เยอะ เพราะหลักฐานนี่แหละ หลักฐานเท็จหลักฐานจริง ผิดจริงผิดไม่จริงอะไรแล้วก็พิสูจน์กัน สู้กัน คดีความ กฎหมาย ไอ้ทนายว่ากันไปละ ไอ้ท่านี้อ่ะไอ้ที่เรื่องจุดประสงค์เลยนะ คือ อยากจะให้มีกล้องอ่ะมีกล้องมี วงจร ปิดหรืออะไรเนี่ยที่มันสามารถถ่ายทำเป็นวิดีโอ ให้รู้ให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนใน คุก หรือว่าสถานที่ราชการทุกแห่งอ่ะอยากจะให้มี โดยที่ว่า ไม่ต้องเสียงบประมาณมากอ่ะ อาจจะใช้กล้องใช้โทรศัพท์ก็ได้ที่ราคาไม่แพงอ่ะอย่างราคา1,000 2,000 3,000อะไรเงี้ย ที่มันไม่ต้องใช้งบสูงอ่ะไม่ต้องใช้เงินมากอ่ะ แต่สามารถเอาไปติดตั้งได้ คือว่ามันผมก็ว่ามันน่าจะมีประโยชน์ คือมันทำให้รู้ไง ได้รู้ได้เห็น พฤติกรรมของเด็กของผู้ใหญ่ ของทุกคนอ่ะ ไม่ว่าของเด็กนักเรียนของครูบาอาจารย์ มันโปร่งใสไงตรวจสอบได้มันมองเราก็มองเห็นถึงเราไม่ได้ไปตัวเองเราก็ดูที่กล้องได้อะไรได้ อย่างโรงเรียนอย่างเงี้ยเด็กเป็นยังไงตั้งใจเรียนไหมเราก็มองเห็นมันอยู่ ดูในกล้องได้ ชั้นไหนชั้นไหนแล้วก็เห็นหมด แต่ละคนมันตั้งใจเรียนไหม สนใจเรียนไหมหรือมันเอาแต่เล่นกันเอาแต่หยอกล้อกัน ไม่ตั้งใจเรียนหรือมันไปนั่งหลับนะ หรือมันยังไง มันเราก็อยากรู้ว่ามันเนี่ยเวลาครูเขาตอบคำถามมันตอบได้ไหมอะไรไหมเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าการ สอบเวลามานั่งสอบมันทุจริตไหมอะไรไหมเนี่ยเราก็มองเห็นอยู่ ทำอะไรรู้หมดแล้วครูที่สอนก็ เป็นยังไง สอนดีไหม สอนยังไงยังไง พูดแล้วนักเรียนเข้าใจไหม สอนแบบไงใจดีหรือดุดัน ใจร้ายหรือใจดี มันก็มาดูการพูดการคุยกันนักเรียนใช้คำยังไงสุภาพไหมอะไรไหม เราก็จะได้เห็นได้รู้ได้ฟัง เนี่ยมันก็ว่ามันมีส่วนดีนะพูดจากับนักเรียนเป็นไงดีไหม ใช้คำแบบไหน จะไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างงี้มันก็ฟังไม่เข้าท่าการพูดการคุยมันก็ให้มันดูมันมีมารยาทกันหน่อย นักเรียนก็เฮ้พูดจากันพูดจากันแบบไหน พูดกับเพื่อนกับฝูงพูดแล้วมันโอ้ในสังคมมัน จะให้เป็นแบบไหนอ่ะพูดดีไหมครับไหมผมไหมคุณอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ยเธอเราอะไรหรือยังไง แล้วก็อยากฟังอยากรู้ ลูกหลานพูดคุยกันยังไง มีการตีกันไหม ลงโทษกันไหมอะไรกันไหมนี่เราอยากเห็นลงโทษเพราะอะไรเรื่องอะไรนี่เราจะรู้หมดละ คือ มันจะไม่มีการมาโกหกกันละพอเราเห็นด้วยตาเนี่ย ตาเห็นที่กล้องเลยอะไรเลยเรารู้หมดอะใครทำอะไรอะไรเรารู้หมด เราก็อยากจะให้เป็นแบบนั้น แต่ไม่ต้องถึงก็ไปถ่ายทำถึงในห้องน้ำอะไรนะมันงั้นไม่ต้อง เราไม่อยากดูอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเด็กมัน ถ้าดูก็อาจจะ สอง ว่าบางทีไปดูมันแอบเอาบุหรี่ไปสูบไหมอะไรไหมควันขโมงไหมอะไรมั่ง มันต้องมีควันขึ้นมาให้เห็นละ แต่เราไม่ต้องถึงขนาดลงไปดูโหเขานั่งถึงเขาปัสสาวะอุจจาระยังไงไม่ต้องไปดูเขาถึงขนาดนั้น แต่เราดูนะถ้าเราเห็นควันมันลอยขึ้นมาไม่แน่ไม่แน่ได้กลิ่นควันบุหรี่อะไรหรือจะทำอะไร อย่างนั้นไม่ถูกหลักแน่ แต่นั่นแหละดูกัน ที่มันเหมาะสม แล้วเราจะรู้จะเห็นละเป็นยังไงมั่ง ครูสอนเป็นไงใจดีไหมอะไรไหมเราจะรู้ละ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนรู้หมดละแต่ละคนละคน มีทุกห้องทุกที่ เราตรวจสอบได้ไง ถ้าเป็นไปได้นะอยากจะให้ทำแบบนั้นล่ะ แล้วนี่เราจะ ลองที่แสดงความคิดเห็นว่าได้ไหมใช้งบประมาณมากไหมแต่มันดีนะก็เหมือนกับถนนหนทางเขาติดกล้องวงจรปิดไว้ รู้หมดอ่ะ คันไหนมายังไง คันไหนชนก่อนคันไหนตัดหน้ารู้หมดเลยอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้น ทำไมอย่างนั้นเขายังทำได้ล่ะ แล้วนี่ล่ะ มัน เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์กับสังคมทำให้มีการ เด็กก็ไม่อึดอัด ครู ก็ไม่อึดอัดนะคิดว่าถ้าเกิดมันโปร่งใส เด็กเขาก็การกระทำการอะไรเนี่ยนะ บางคนเนี่ยครูบางคนก็ ทุบตีเด็กเนี่ยเอาอารมณ์ อาจจะ โมโหมาจากบ้านมาระบายกันเด็กใครจะไปรู้ใช่ไหม อาจจะทำอะไรที่ มันแบบรุนแรง เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ต้องดู เราจะรู้ละ เด็กก็เหมือนกันใครแกล้งใครใครทำร้ายใครใครเอาเปรียบใครยังไงรู้หมด หรือว่า ผมก็คิดว่ามันดีนะสอนเรื่องอะไรเราก็รู้อันนี้เขาสอนเรื่องอะไรกัน เป็นยังไงยังไงไงเขาก็จะอธิบายโดยเด็กเข้าใจไหมเราฟังบางทีเราก็อาจจะเข้าใจไปด้วย ก็ได้ เหมือนกับเราก็เป็นนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านด้วยก็ได้ บางครั้งเราก็ เราไม่เข้าใจเราก็โทรไปสอบถามได้ใช่ไหม เราอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่แน่ใช่ไหม ผมว่ามันดีนะ หรือคุณคิดว่ายังไงดีไม่ดีก็ ปรึกษาหารือกันได้ ลองปรึกษาคุยกันดูสิ น่าสนใจไหม แต่ถ้า ผม สามารถถ้าเกิด เขาให้อำนาจหรือว่ามีอำนาจในเรื่องนี้แล้วก็ผมทำแน่ พูดถึงนะ ถ้าทำได้นะ ได้เป็นอะไรก็ได้ละที่เขาเลือกให้เป็นนะแล้วก็สามารถทำเรื่องนี้ได้ผมทำแน่ละ ถ้าเป็นนี่ที่ว่าผู้นำหรืออะไรก็ช่างนะ ผมทำแน่ แล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วย เรื่องเนี้ย ทำให้สำเร็จ แล้วก็ต้องมาคิดก่อนว่ามันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก็ดูเป็นประโยชน์ขนาดอย่างที่ว่าไอ้ถนนหนทางเขายังมีกล้องวงจรปิด เขายังรู้คันไหนชนคันไหน และไอ้เรื่องแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ ไอ้แค่ไอ้ ที่โรงเรียน วันที่วัดก็ได้ ที่โรงเรียนที่วัด ถ้าสงฆ์ปฏิบัติตัวยังไงรู้หมดนะ เรียนจริงไหมอะไรไหมกวาด บิณฑบาตไหมกวาดวัดไหมอะไรไหมหรือเจ้านั่งนั่งนอนนอนเนี่ยเห็นหมดรู้หมด ที่โรงเรียนที่วัด ที่ไหนมั่งล่ะ แม้กระทั่งถ้าติดตั้งที่บ้านได้ก็จะไปติดตั้งตามบ้านให้หมดทุกบ้านอ่ะ มันจะรู้หมดอ่ะ ใช้พฤติกรรมยังไงกินเหล้ากันไหมสูบบุหรี่กันไหม ทำติดยาไหมอะไรไหมเห็นหมดเลย ผมว่ามันดีนะ พูดคุยกับลูกเป็นยังไง พ่อแม่พูดกับคุยกับลูกลูกคุยกับเพื่อน คุยกับพ่อกับแม่ยังไงเห็นหมดละ ไม่ว่าสถานที่ไหน ที่ทำงานตรงไหนที่ตาม ทุกที่อ่ะ ยิ่งถ้าได้รู้ทุกที่ยิ่งดีใหญ่เลย ในคลับในบาร์ ในสถานที่เที่ยวที่อะไร ร้านอาหารเห็นพฤติกรรมหมดละเป็นยังไงยังไงเนี่ยถ้าทำได้นะโอ้โหดีจังเลย ส่วนจะทำได้แค่ไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกที ว่ากันไป ไอ้คนที่เขาทำดีเขาก็อยากให้ไปติดตั้งอะเนาะแต่ว่าถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็ไม่เขาก็จะปฏิเสธอยู่แล้วล่ะ ใครก็ไม่อยากให้ไปเห็นไปรู้เรื่องของเขาหรอกใช่ไหม แต่เรารู้เราเห็น มันก็จะไม่มีใครมาโกหกกันได้ ความจริงมันจะปรากฏ โปร่งใส เห็นชัดเจนต่อหน้าต่อตา ไม่ได้ทางภาพ นะ เห็นชัดเจนใครจะมาโกหกมาอะไรกันไม่ได้แล้ว รู้ทุกสิ่งทุกขั้นทุกตอน แจ๋วไหมล่ะ